ให้กูแน่นั่นอยู่หันนั่น
ไปเฮ็ดให้แน่
เออไปเฮ็ดให้แน่
ไปเฮ็ดอยู่ไสล่ะ
นั่นละนั่นนั่นเออเออเขา
ให้เขาบ่
โอ้รถก็โยก
เขาเขาบ่ทันดี
ฮะ
รถก็โยก
บ่ทันได้อีกบ่
บ้านเขา เฮ้ย
อุ้ยเฮ็ดกว่านี้อีกบ่
โอ้
ได้นี่
เอาเบิดแห้ง
อุ้ย
เอาเบิดแห้งเลย
เอา
จนเบิดแห้ง
บ่
เอาก็เบิดแล้วเบิด
ทนบ่ไหวแล้ว
โอ้ย มื้อนี้ คือสิไปไสบ่ได้ดอกฝนมีแต่ฝนอย่างเดียวช่วงนี้ อุ้ยลุงจักไปทางไหน มีคนแก่เหล่านำหน้าเดี๋ยวนี้ ลุงจักไปไสมาไส หาหมู่แก่เหล่าก่อน ไปทางไหนเนาะ ผัดว่ามาหน้ามาหน้าคือว่าท่านเห็นไผอยู่นี่ เอ้า
ลูกเคย
อันไหนล่ะแม่
ไปเฮ็ดให้กูแน่นั่นอยู่หันนั่น
ไปเฮ็ดให้แน่
เออไปเฮ็ดให้แน่
ไปเฮ็ดอยู่ไสล่ะ
นั่นละนั่นนั่นนั่นอยู่รถนั่น อยู่แหม
เฮ็ดหลายอยู่บ่
อันเฮ็ดบ่หลายปานใดดอก ข้าวเดียวก็คือสิแล้วอยู่
เฮ้ย
คือว่าเฮ็ดวะ ยังมาบอกลูกเขยไปเฮ็ดอีกแล้วย่านี่
บ่โดนแม่นบ่แม่
บ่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 
แน่แน่แน่อย่าว่าลูกเขยกับไปเด้ออย่าว่าลูกเขยกับไปเด้
เอา ไปไปแม่เดี๋ยวจะนำคนไป อุ้ย
โอ้แม่เฒ่าชวนลูกเขยไปเฮ็ด
เฮ็ดจังไหนเนาะบาดนี่
เฮ็ดหยังกันอีกลูกเขยก็ได้คือโพดคือโพดแท้แม่เฒ่าบอกไปเฮ็ดก็สิไปเฮ็ดให้
ไปก่อน
มันแม่นบ่ล่ะมันแม่นบ่ นำก้นกันไปแล้วนำก้นกันไปแล้วตามไปเบิ่ง
เอ๊ะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เฮ็ดไส
นี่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 
เฮ็ดข้างล่างนี่บ่
เออนี่อยู่อยู่ละข้างล่างนี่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 
เอ้า นี่บ่
เออเออเออ
โอ้ย
อันนี้มันหลุดแหน่นี่นี่นี่
โอ้ย
ฮะ เออเออ
เฮ็ด
รถโยกด้วยนะ
อันเฮ็ดแห้งๆนั่นจีล่ะ
แห้งบ่แม่
เออเฮ็ดแห้งๆแห้ง
เอาบ่
เออเออเขา
โอ้รถก็โยก
เขาบ่ทันดี
ฮะ
รถก็โยก
บ่ทันได้อีกบ่
บ้านเขา เฮ้ย
อุ้ยแห้งกว่านี้อีกบ่
แห้งกว่านี้แห้งกว่านี้
แห้งกว่านี้อีก
อีหยังผู้เฒ่าคือโพดคือโพดแท้เจ้าก็คือจะโพดแท้อีแม่
เขาว่าเบิดแห้งแล้วเด้แม่นี่
ปัดลูกเขยก็โพดพ่อ
เบิดแห้งแล้ว เบิดแห้งแล้วเด้นี่
เอาเบิดแห้ง
โอ้ย
เบิดแห้งเลย
เอา
จนเบิดแห้ง
บ่
เอาก็เบิดแล้วเบิด
ทนบ่ไหวแล้ว เฮ้ยเฮ็ดหยังกัน
เอา เอียงซอย อุ้ยน็อตมันคายนี่
จะเฮ็ดอีหยังรถคือโยกโยก
ตีนมันว่ามันบ่เข่ามันบ่เข่ามันได้สู้ขานี่สู้ขาไปจังไหน
มึงเป็นหยังนาง
มันมันสู้ซอยไอ้นี่
เจ้าเอิญแล้วมาเฮ็ดบ่แม่
มาเฮ็ดนี่ล่ะ
โอ้ย นี่มันบ่จันเข่าอยู่นี่
เฮ็ดรถ
น็อตมันคายน็อตมันคาย
โอ้รถมันค่าย
ก็จะบอกให้มันสู้เขา
โอ้ย บาดหูมันเข่ากันบ่ได้ที่เรามาเจ้าว่ากุ้มบ่เข่าอยู่เข่าบ่ได้จ้าเถื่อ
เออ
เบิดเบิดแห้งเลยบ่อ้าย
เบิดเที่ยงที่ละนี่มาชุกซอยกันเด้อเป็นหยังจะเป็นหยัง
เฮ้ย
เอาเอาเอา
เอา
คอยก็ว่าแต่แต่
ฮะ
กันสี
โอ้ย
นางเอ้ย ก็บ่ได้เรื่องได้เล่าอีหยังกูเอาหัวแต่เดี๋ยวนี้รถกูเฮงไปบ่ได้
ประจักษ์แล้วเนาะก็แน่ว่ามาเฮ็ดกันเนาะ
โอ้ย
มันจะมีเหล็กเฮ็ดล่ะ
สันดาน
บ่เฮ็ดแล้วเด้อแม่เฮ็ดให้บ่ได้แล้วโอ้ยเกือบเป็นเรื่องแล้วนี่
จังไดจังเป็นคนจังสี่ หาว่าตั้งแต่กูนั่นสิมาเฮ็ดอีหยังกูก็เบิดเหงื่อเบิดแห้งกูแล้วกะรถกูมันแพ้อีสันดานมึงนั่นหูจะคิดแนวดีๆให้กูแน่ โอ้ย